ชื่อโคจี้นะคะ จากคณะมนุษยศาสตร์มศปี 3 ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวครีมตัวนี้ Skinlita นะคะ เป็นครีมหอยทากนะคะ ที่ตอนนี้ถือว่ารักมากค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าครีมตัวนี้นะคะ เริ่มจากพี่ส่งมาให้ก่อน มาประมาณ 2 สัปดาห์ละ ก็เริ่มใช้นะคะ เพราะว่า จริงๆครีมตัวเองหมดด้วยแหละ ก็เลยโอเค ไหนๆก็ได้มาก็ลองใช้ดูเนาะ ก็ สิ่งแรกที่เห็นที่สังเกตได้เลยในไม่กี่วันที่ลองใช้นะคะ ก็คือ เครื่องสำอางติดทนเนาะ เพราะว่าเป็นคนที่หน้าแห้งเวลาทารองพื้นทาอะไรเนี่ย จะแบบเป็นคราบขุยๆจะอะไรอย่างเงี้ยเลยจะแบบไม่สวยเลยอะค่ะ ก็พอใช้ครีมตัวนี้ประมาณ 2-3 วันก็รู้สึกได้เลยว่า เอ้ย ผิวมันเรียบแบบสามารถทารองพื้นได้ติดอย่างเงี้ยค่ะ ทาบัตรออนอะไรเงี้ยก็ติดอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่รักมากก็คือช่วยลดรอยแดงนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแกะสิวชอบแคะอะไรขึ้นมานิดนึงก็ขอแคะแล้ว มันก็เลยเกิดรอยแดงๆอะไรเงี้ย ก็คือลองมาหลายยาจะเลเซอร์อะไรก็ไม่หายอย่างเงี้ยพอตัวนี้เนาะ 2 สัปดาห์ก็รู้สึกว่ามันจางลง แบบไม่แสบด้วยนะคะ ไม่มีสารสกัดผิว สารกัดผิวใดๆทั้งสิ้นเนาะ ก็ทำให้แบบเอ้ยรู้สึกว่าโอเคแบบจากที่เป็นคนแพ้ง่ายใช้อะไรนิดนึงเนี่ยรอยแผลจะแบบแดงขึ้นมา แต่อันนี้มันทำให้จางลงอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าโอเคช่วยหลายๆอย่างด้วยเนาะทำให้หน้าแบบตึงขาวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เพื่อนลองใช้ดูเนาะ เพราะว่าเราใช้เองก็ดี อยากจะบอกต่อนะคะ ยังไงก็ฝากตัวนี้ด้วยนะคะ Skinlita ไปแล้ว บ๊ายบาย